โอ้มันอยู่ในท่อครับตัวใหญ่เลย นี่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 มันอยู่ในท่อ นี่ก็ใช่ครับเนี่ย โอ้ลองดู โอ้ไอ้เรื่องซึงปึ้งเสร็จ โอ้ยไม่ใช่ปลาช่อนปลากั้ง ปลาช่อนครับปลาช่อน โอ้ โอ้ ช่อนใหญ่ช่อนใหญ่ช่อนใหญ่ โอ้
เอิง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 เอยลุงเนตรพาลุย เอิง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 เอยลุงเนตรพาลุย เอิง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 เอยลุงเนตรพาลุย
สวัสดีครับ วันนี้ลุงเนตรจะพาลุยส่องปลาครับ หาส่องปลาตอนกลางคืน ไม้ที่ลุงเนตรมาปักเบ็ดเนี่ยครับ น้ำมันแห้ง เมื่อวาน มาวิทปลาได้เยอะเลย วันนี้ลองส่องปลาดูครับ จะได้หรือเปล่าต้องไปลุ้นกัน ไปครับ จะมีตัวหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับ ส่องกันแบบเนี้ย จะได้สักตัวไหม โอ้ย น้ำขุ่นติ้ว ปลาอะไรปลาอะไร โอ้ยน้ำขุ่นครับน้ำขุ่น โอ้เข้ารูไปละมั่งนู่นปลามันอยู่ในรูครับ อืมมันเข้ารู จะได้สักตัวหรือเปล่าเนี่ย ยังไม่ได้ลองหมานเลยครับ ปลาหมอเยอะเลย ปลาช่อนไปไหนหมด มีแต่ปลาหมอ นู่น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 ปลาขาววิ่งไปนู่นละ โอ้ช่อนตัวใหญ่ช่อนตัวใหญ่ ช่อนตัวใหญ่ อู้ โอ้ละโอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยเจอละตัวครับ โอ้ช่อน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  เจอละ ได้แล้วครับแต่ยังไม่ได้จับเข้าตะข้องเถอะยัง เขาโจโลเขาโจโล โอ้ ช่อนช่อนตัวสวยเลย นี่ครับโอ้โห ขาวโจ๊ะโละ พอได้ตำน้ำพริกครับ เอา แต้มแรกแต้มแรกมันหมาน ใส่ตะข้องก่อนหมานมาตัวนึงละ ไม่แห้วไม่แห้ว โอ้ยนู่นนู่นปลาเลยโอ้โหเยอะแยะเลย ขาวเผือกครับมันเป็นปลาเลยนะอุ๊บ อันนี้ปลาเลยเนี่ย ทันหรือเปล่าโอ้โอ้ ปลาอะไรเนี่ยปลาดุกปลาดุก เหลืองทึบปึงน้อย ตัวไม่ใหญ่ น่าจะเป็นปลาดุกครับ โอ้ปลาดุกจริงๆด้วย ตัวไม่ใหญ่ครับ นี่โอ้แมวอ่ะ ตัวเล็ก นี่ครับปลาช่อนนี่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  นี่นี่ปลาช่อนปลาช่อน ตัวไม่ค่อยใหญ่ แต่ก็พอได้ตำน้ำพริก นั่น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  นั่นนั่น นี่ครับฮ่าขาวโจโลสองตัวละ นี่ก็ช่อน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  โอ้ ทันอยู่ทันอยู่ ช่อนช่อน น่าจะทันนะครับ เอา ไม่ทันเออหายแซบ โอ้ยปลาอะไรวิ่งไปลงน้ำขุนติ้ว น้ำขุนติ้ว ปลาอะไรปลาอะไร ปลาดุกหรือเปล่า ปลาดุกหรือเปล่า โอ้ปลาดุกครับปลาดุก นั่นนั่นนั่นโอ้ตัวนี้ใช้ได้ โอ้ โอ้โอ้ ตัวนี้ใช้ได้ครับตัวนี้ใช้ได้ ดุก อืม จับยาก จับยากครับปลาดุก โอ้เอา พอได้ตำน้ำพริกเหลืองซึ่งปึง <laughs> โอ้ เป็นที่ปลาช่อนเร็วมาก เมื่อกี้วิ่งมาตรงนี้ครับ หายแซบ อยู่ในนี้หรือเปล่า เนี่ยวิ่งเขาเนี่ยครับ โอ้นี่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  โอ้ โอ้ไปนู่นละ ได้ละได้ละได้ละ อืม เอาไปไหนเลย นี่ ตัวไม่ค่อยใหญ่ เอา แค่พอได้ตำน้ำพริก <laughs> ช่อนช่อน ป้าอะไรเนี่ยอยู่พื้นไม้เนี่ย ไปไหนละ เมื่อกี้ตรงเนี้ยครับ ตัวลายลาย ปลาอะไร โอ้ไปนู่นแหละปลาช่อน โอ้ยปลาช่อนใหญ่ช่อนใหญ่ ช่อนใหญ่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 ไปทางไหน ช่อนใหญ่อยู่หรือเปล่า อยู่หรือเปล่าโอ้อยู่อยู่อยู่ตัวใหญ่เลยครับ ตัวสวยเลย นี่โอ้โหพอได้ตำน้ำพริก พอได้ตำน้ำพริกหลายตัวแล้วครับ โอ้นี่นี่นี่ปลาอะไรนี่ ดุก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  ปลาดุกครับปลาดุกโอ้ทันทันทันโอ้โอ้ ดุก โอ้ ดุก จับปลาดุกในสุ่มเนี่ยต้องกดลงดินครับ ดุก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 เหลืองซึ่งปึง ปลาอะไรวิ่งน้ำคุณคุณ ปลาอะไรวิ่ง น้ำคุณคุณ เขาป่าพิยานี่หรือเปล่า น้ำคุณติ้ว โอ้ดูครับปลาอะไรไม่รู้นั่น ลองดูสิ มันเป็นปลาอะไร นั่น นั่น นั่นอู้ อู้อู้ มีสองตัวเลยครับไม่รู้ปลาอะไร โอ้โอ้ ปลาอะไรเนี่ย สองตัวทีเดียวสองตัวเลย เอาตัวแรกก่อนนี่ โอ้ยปลาหมอใหญ่ครับปลาสะเด็ด ว่าจะไม่เอาแล้วนะ เออตกน้ำไปละไม่ค่อยได้ นี่ตัวครับ โอ้ ตัวนี้ขาวจุโล <laughs> ช่อนปลาช่อน ไปไหนละทันหรือเปล่าเนี่ย ทันหรือเปล่าเนี่ย ทันหรือเปล่าเนี่ยโอ้ทันทันทัน ลุงเด่นเล่นแต่ปลาช่อนนะครับวันนี้ปลาหมอไม่เอาเลย นี่ครับ เนี่ยตัวใหญ่ๆเลยครับเนี่ยลองดูอ่ะ <laughs> ปลาหมอ ลุงเด่นไม่ค่อยอยากจับหรอกครับแต่ตัวใหญ่เลย ไปไหนละ จับยากด้วย นี่ นี่ครับตัวสวยๆนั่นเลยเอา เอาไปด้วยเอา ปลาหมอเยอะเลยครับเอาลองดูปลาหมอ ทันอยู่ครับ นั่น ปลาหมอหรือปลาอะไร ปลาหมอปลาหมอปลาสะเด็ดนะครับ นี่ นี่คือปลาหมอครับเนี่ยเนี่ย ถูกหรือเปล่า อืมถูกครับถูก ปลาหมอ อืม นี่ก็ใช่ครับเนี่ย อืมลองดู โอ้ไอเหลืองซึงปึ้ง เออ ไปไหนละไปไหนละ โอ้ ลุงเนี่ยกำลังงมปลา นี่ นู่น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 เอาอีกละเจอเหลืองซึงปึ้งอีกละ ไปไหนละไปไหนละ โอ้เกือบจะเอ๋กัน มันลงมาทำไมในนี้ ไปไหนละไปไหนละ หึไปไหนละ โอ้ยนู่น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  นู่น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  นู่น โอ้เจออีกแล้วเหลืองซึงปึ้ง นู่นครับ เนี่ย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 เหลืองซึงปึ้งเนี่ย โอ้ ถอยมาก่อนถอยมาก่อนเพราะว่าอยู่ต่างคนอยู่ในน้ำ <laughs> ไปไป เอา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  เอาเอาเอา เนี่ยครับ เอาเอาเอา ต่างคนต่างไป โอ้ นี่ เจออีกแล้ว มันทำไมเยอะจริงๆ โอ้ถอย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  <laughs> เพราะมันอยู่ในน้ำครับต่างคนต่างอยู่ในน้ำนู่น ขึ้นไปนู่นละ โอ้ ไปไหนละ ต้องดูมันดีๆ โอ้ยตัวใหญ่เลยครับ ไปทางใครทางมัน ปลาหมอปลาหมอ โอ้ยเหลืองสึกปึ้งมาหาอีกแล้วครับตอนนี้ ไอ้เหลืองสึกปึ้ง <laughs> ปลาหมอปลาหมอ เหมือนปลาช่อนใหญ่ ใช่หรือเปล่า ที่อยู่ตรงเนี้ยครับ ปลาอะไร เออนู่นนู่นนู่นอยู่นู่นครับอยู่นู่น โอ้โอ้โอ้ เออเฮ้ย อู้อู้อู้ ลุงได้จับได้เลย นี่ เออ เอา ซูมไม่ถูกก็พอได้ตำน้ำพริกอยู่ครับจับเอา อืม โอ้ ปลาเลยปลาเลย ปลาช่อนหรือเปล่าเนี่ยวิ่งมานั่งคุณคุณ อือทันอยู่ครับทันอยู่นี่ ทันอยู่ กล้องอาจจะสั่นหน่อยนะครับเพราะว่าลุงเนตร เอาสุ่มไล่ข้อปลานี่ครับ ปลาช่อนครับปลาช่อน อู้ นกก็บินอู้ปลาช่อน ตัวสวยตัวสวย นกก็บิน อู้ ตัวสวยตัวสวย อู้ ช่อนกับช่อน นี่ โอ้ตัวสวยๆนั่นเลยครับ ลุงเนตรเสียวๆไปเลยครับเจอเหลืองซึกปึ้งเมื่อกี้เสียวๆไปเลย นี่ปลาเลยเนี่ยลองดูลองดูลองดู ลองดูก็จะจับแบบเนี้ยโอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ ช่อนน้อย โอ้สองตัวเลย ตั้งทีเดียวเลยสองตัว ช่อนตัวครับ ในนี้มีอีกปลาอะไรเนี่ย อ๋อปลาหมอนั่นนั่นนั่น ไปไหนละ อืม กลัวเหลืองสึกปึ้งกับกลัวนะจับยากอีก โอ้ตัวไม่ใหญ่เอาเอาใส่ไปแล้ว ชุดใหญ่ชุดใหญ่ชุดใหญ่ อู้ อุ้ย โอ้ย แบบนี้ค่อยชั่วครับเต็มกำเลยครับ โอ้โห ฮัน พอได้ตำน้ำพริกครับ ตัวสวยๆ อืม เอาละ มันหมานมันหมาน นี่ตัวนี่ตัวนี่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 ตัวใหญ่ตัวเล็ก อืม ใช้ได้ใช้ได้เอาหลายตัวละหลายตัวละ นี่ปลาอะไร ลองดู อืม โอ้ ปลาหมอครับ นี่ เอา โอ้ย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  ปลาอะไรอ่ะโอ้ปลาหมอ ปลาหมอเยอะครับ กล้องสั่นนะครับคลิปนี้ ปลาอะไร โดนหรือเปล่าโอ้โดนโดนโดน โดนครับโดน ปลาอะไรเนี่ย โอ้ช่อนครับ เนี่ยครับปลาหมอจะอยู่แบบเนี้ย เนี่ยลองดู เนี่ยตัวสวยๆครับปลาหมอ ได้ทั้งไม้ทั้งปลาหมอ เนี่ยครับปลาหมอเนี่ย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  ปลาหมอทั้งนั้นครับ ลุงเนี่ยผมเคยอยากจับมัน ปลาสเด็ด ช่อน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  เอาอีกละ ช่อนช่อนช่อน ช่อนครับช่อน โอ้โห ตัวนี้จับยาก เสร็จ โอ้ยไม่ใช่ปลาช่อนปลากั้ง ดูครีบหลังนะครับปลากั้งปลากั้ง <laughs> เนี่ยครับปลากั้งจะเป็นแบบนี้ครับตัวสวยเลย เอ้าพอได้ตำน้ำพริก โดนหรือเปล่า โอ้โดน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  นะเหมือนโดนสองตัวเลยนะ โดนสองตัวอีกแล้ว เอาตัวนี้ก่อน ช่อน มีครับมีอีก ปลาอะไรในเนี้ย นั่น <laughs> ปลาหมอ อุ้ยทันหรือเปล่าทันหรือเปล่าตัวใหญ่เลยอุ้ยทัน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  ทันครับทัน ตัวสวยเลยนะ เอา อู้อู้ นี่ <laughs> กล้องสั่นนะครับคลิปนี้ พวกนี้ต้องเอาสุ่มไล่โคบปลาหรือว่าสุ่มปลา <laughs> แบบนี้เรียกโคบปลาครับช่อน ปลาหมอเยอะแยะครับเนี่ย สุ่มเล่นๆก็ได้ครับปลาหมอเท่านั้นนะ นี่ นั่น หมอ ช่อน ช่อนนี่เอา นั่น นั่น โอ้ กลัวเหลือทึกปึ้งอย่างเดียว <laughs> นี่เขาโจโล นู่นนู่นนู่นเขาโจโลนู่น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  นี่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  นี่แน่ <laughs> เขาโจโลเขาโจโล เขาโจโล เยอะแยะครับ ลุงเนตรขี้เกียจจับละ โอ้นี่ตัวนี่ตัวนี่ตัว ไปไหนละไปไหนละ นี่หรือเปล่า นี่หรือเปล่า โอ้ใช่ใช่อยู่อยู่อยู่ อือ โอ้ย นี่ครับ เดี๋ยวลุงเนตรก็จะพอแล้วนะครับแต่เยอะละ ดูสักตัวสิ อีกสักตัวอีกสักตัวโอ้โห น้ำคุณติ้วโอ้ช่อนใหญ่อยู่ในท่อมันอยู่ในท่อ ตัวใหญ่เลยครับ โอ้มันอยู่ในท่อครับตัวใหญ่เลย นี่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 มันอยู่ในท่อ โอ้ พอเลยตัวนี้พอเลย จะเอาได้หรือเปล่าเนี่ย โอ้โห ตัวสวยตัวสวย มันอยู่ในท่อครับ อืม ได้อยู่ครับได้อยู่ นี่ ขาวโจโล ขาวโจโลใหญ่ เอาพอได้ตามน้ำพี่ครับ มาสรุปผลงานครับ ส่องปลาคืนนี้เป็นไงโอ้โห ดูครับ ไม่ธรรมดาเหมือนกัน ตัวสวยๆเหมือนกันครับ ได้เยอะเลย ช่อนปลาหมอปลาดุก <laughs> พอได้ตำน้ำพริกครับเนี่ยปลาบาลูเรศเยอะแยะครับ เอาละ พอได้ตำน้ำพริก ไปไปไปกลับบ้านดึกละ ครับ คืนนี้ลุงเนตรก็พามาส่องปลา หาสุ่มเอาครับ ก็พอได้ตำน้ำพริกเลยนักตึกกึกโอ้ได้เยอะครับได้เยอะ ปลาช่อนปลาหมอปลาดุก ลุงเนตรก็ไม่ค่อยอยากจับนะครับปลาหมอเยอะแยะ หาอยู่หากินแบบลุงเนตรก็แบบเนี้ย บางทีมันก็ได้เยอะบางทีมันก็ได้น้อยบางทีมันก็ไม่ได้ก็อย่างที่เห็นเนี่ยแหละครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนมากนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปลุงเนตร ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆและเป็นกำลังใจให้ลุงเนตรด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ลุงเนตรลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับฝากติดตามคลิปหน้าด้วยนะครับ วันนี้ก็พอได้ตำน้ำพริกครกใหญ่แล้วครับลาบปากครับลาบปาก นักตึกกึก <laughs> กลับบ้านกลับบ้านดึกละ